ทุตังคามูนหรือที่เรามักจะคุ้นเคยกันในชื่อตุตันคามูน เขาคือกษัตริย์ เป็นฟาโรห์ของโลกอียิปต์โบราณจากราชวงศ์ที่ 18 เคยครองราชย์ช่วงปี 1332 ถึง 1323 ก่อนคริสตกาล ที่ประวัติศาสตร์เรียกยุคนั้นว่าอาณาจักรใหม่ ซึ่งหลังจากที่พระองค์เสด็จสวรรคตเมื่อพระชนมายุได้ 19 ชันษาด้วยสาเหตุที่ยังไม่สามารถหาข้อสรุปได้นั้น 3,000 ปีต่อมาการพักผ่อนอันยาวนานของพระองค์ก็เป็นอันต้องจบลง มิติที่ 6 สัปดาห์นี้เราจะพาท่านไปพบกับปริศนาคำสาปอาถรรพ์จากสุสานของพระองค์ฟาโรห์จากโลกอียิปต์โบราณ ที่ว่ากันว่ากลุ่มคนที่ต้องคำสาปจำนวนมากมายต้องมีอันล้มหายตายไปโดยไม่ทราบสาเหตุ ท่ามกลางความโกลาหลที่เข้าปกคลุมไปทั่วทุกหัวระแหง กับเรื่องราวความจริงอีกด้าน ที่จะทำให้พวกเราต้องพิจารณาเหตุผลของเรื่องนี้กันใหม่ เมื่อปีคริสต์ศักราช 1922 ฮาวเวิร์ด คาร์เตอร์และคณะได้ทำการสำรวจณบริเวณหุบเขากษัตริย์ของอียิปต์ ร่วมกับจอร์จ เฮอร์เบิร์ตหรือที่รู้จักกันในชื่อลอร์ดคาร์นาวอนที่ 5 ผู้เป็นทั้งเพื่อนและผู้สนับสนุนด้านการเงิน ในการทำงานครั้งนี้ตลอดมาเป็นเวลา 15 ปี วันนั้นตรงกับวันที่ 19 พฤศจิกายน คริสต์ศักราช 1922 พวกเขาสามารถเปิดสุสานของฟาโรห์ตุตันคามูน สุสานที่มีความงดงามที่สุดเท่าที่เคยมีผู้ค้นพบมา ซึ่งปัจจุบันถูกเรียกเป็นชื่ออียิปต์มาตรฐานว่า KV 62 โดยในตอนนั้นคาร์เตอร์ได้ทำการเจาะรูทะลุผ่านสลักตราประทับเพื่อมองเข้าไปดูข้างในนั้นมันจะมีอะไรบ้าง ลอร์ดคานาวอนเพื่อนของเขาก็เลยถามว่า มองเห็นอะไรบ้างไหม ฮาวเวิร์ดคาร์เตอร์ก็ได้ตอบเพื่อนของเขาไป ด้วยคำพูดที่ต่อมาก็ได้กลายเป็นประโยคฮิตขึ้นมา เขาตอบว่า yes wonderful things หรือที่แปลว่า ใช่ เห็นสิ่งสุดยอดเข้าให้แล้ว แต่แล้วเจ้าสิ่งสุดยอดที่ว่านั้น มันก็กลายเป็นด้านตรงกันข้ามไปอย่างรวดเร็ว เพราะหลังจากนั้น พวกเขาได้มองไปที่ด้านหน้าซึ่งเป็นห้องโถงกลาง แล้วพบกับแผ่นจารึกที่ทำจากดิน มีข้อความถูกเขียนเอาไว้ในภาษาอียิปต์โบราณว่า ปีกแห่งความตายจะมาสังหารผู้ที่บังอาจมารบกวนความสงบของฟาโรห์ ไม่มีใครในกลุ่มสำรวจเป็นกังวลเกี่ยวกับปีกแห่งความตายนี้สักคน นั่นก็เป็นเพราะว่า ทุกอย่างบนโลกใบนี้ ไม่ว่าจะผีสางหรือคำสาปหน้าไหน ก็ไม่มีทางทำให้นักโบราณคดีของยุคศตวรรษที่ 20 หวาดกลัวได้ ดังนั้นสมบัติของคิงทุตทุกชิ้น ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไม้สอย ทั้งที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์และแตกหัก ไม่เว้นแม้แต่ร่างมัมมี่ของกษัตริย์เอง ก็ล้วนถูกขุดขึ้นมาอย่างรวดเร็วภายในวันนั้น และต่อมามันก็ได้ทำให้เกิดเรื่องเล่าตำนานใหม่ ความเชื่อเกี่ยวกับคำสาปฟาโรห์เกิดขึ้นมาจากการเปิดประเด็นของผู้คนมากมาย ที่เริ่มสังเกตพบว่า มีสมาชิกในคณะทำงานของฮาวเวิร์ดคาร์เตอร์ประมาณ 2-3 คน รวมถึงกลุ่มนักท่องเที่ยวที่ได้เข้าไปเยี่ยมชมในสุสานของฟาโรห์ตุตันคามูน เสียชีวิตไปอย่างปริศนาหลังจากที่กลับมาจากการเดินทาง ภายในเวลาไล่เลี่ยกัน โดยนักอียิปต์วิทยาชื่อดังเจมส์เฮนรี่บริสที่ได้ร่วมงานกับคาร์เตอร์ภายหลังจากการเปิดสุสานครั้งแรกนั้น เจมส์เฮนรี่ได้พูดถึงพนักงานส่งเอกสาร ที่คาร์เตอร์ได้ส่งมาทำธุรกรรมที่บ้านของเขา โดยพนักงานคนดังกล่าวบอกว่า ตอนที่เขาอยู่ที่บ้านของคาร์เตอร์ เขาได้ยินเสียงใครสักคนกำลังร้องไห้อยู่เบาๆ พอมองไปที่ประตูหน้าบ้าน เขาก็เห็นงูเห่าตัวหนึ่งกำลังขดอยู่ในกรงนก ซึ่งมันเป็นสัญลักษณ์ของราชวงศ์อียิปต์ ในปากของมันกำลังคาบศพนกคานารีหรือนกขมิ้นของคาร์เตอร์อยู่ และสิ่งนี้มันก็คือจุดเริ่มต้นของข่าวลือทั้งหมด อาร์เธอร์เวกัลผู้ตรวจราชการกองงานโบราณวัตถุของประเทศอียิปต์ ได้ออกมาตีความเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า งูเห่าของราชวงศ์กำลังทำลายบ้านของคาร์เตอร์นั่นเอง เพราะลักษณะที่เห็น มันดูเหมือนกับสิ่งที่กษัตริย์ใช้สวมใส่ที่พระเศียร และนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาสุสานของกษัตริย์ก็เริ่มจะถล่มลง โดยเหตุการณ์นี้ถูกหนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทม์ นำเสนอไว้เมื่อวันที่ 22 ธันวาคม คริสต์ศักราช 1922 และการเสียชีวิตอย่างลึกลับก็ได้เริ่มต้นขึ้นเป็นรายแรก นั่นก็คือการเสียชีวิตของลอร์ดคาร์นาวอน เขาถูกยุงยักษ์ตัวหนึ่งกัดโดยบังเอิญ ในช่วงที่กำลังโกนหนวด ซึ่งผลที่ตามมานั้นก็คือ เขาติดเชื้อในกระแสเลือดและเสียชีวิตใน2 สัปดาห์ต่อมา โดยเหตุการณ์นี้แมรี่คอเรลลี่ได้เขียนเรื่องราวผสมกับจินตนาการลงในจดหมาย ส่งให้ทางนิตยสารนิวยอร์กเวิลด์แมกกาซีนออกพิมพ์เผยแพร่ ด้วยการเน้นไปที่เรื่องของการลงโทษอย่างสาหัส จะตามไปชำระความผิดกับทุกคนที่เข้าไปรบกวนสุสาน และเรื่องนี้ก็ได้กลายเป็นประเด็นขึ้นมา สื่อต่างๆเริ่มตื่นตัวกับรายงานเรื่องคำสาปชิ้นนี้ โดยตอนแรกต่างก็มองว่าคำสาปมันไม่น่าจะเป็นเรื่องจริง แต่ไปไปมามาเรื่องนี้กลับทำให้เบนิโต มุสโสลินี ผู้นำของอิตาลีในยุคนั้นเชื่อเป็นอย่างมาก เพราะเขาเคยมองว่ามัมมี่อียิปต์นั้นเป็นเพียงของขวัญ แต่กลับรีบออกคำสั่งให้นำมัมมี่ทั้งหมดออกไปจากทำเนียบประธานาธิบดีทันที ต่อมาเซอร์อาเธอร์โคนันดอย ผู้เขียนหนังสือเรื่องเชอร์ล็อกโฮม ได้ชี้ประเด็นเกี่ยวกับการเสียชีวิตของลอร์ดคาร์นาวอนว่า เจ้ายุงตัวนั้นมันน่าจะเกิดจากสสารของนักบวชผู้คุ้มกันสุสานฟาโรห์ตุตันคามูนนั่นเอง และสำหรับสื่อประเด็นนี้มันก็ได้กลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาให้พาดหัวกันอีกครั้ง 6 สัปดาห์ต่อมา อาเธอร์เวกัลก็ได้มาออกสื่อเล่าว่า เขาเคยเห็นลอร์ดคาร์นาวอนหัวเราะเยาะทำท่าตลกใส่เขาตอนที่เขาเดินทางเข้ามายังสุสาน แล้วพูดเล่นไม่รู้เวล่ำเวลา ชี้มาที่เขาแล้วบอกกับนักข่าวว่า ฉันจะให้หมอนี่มีชีวิตต่อไปอีก6 สัปดาห์ก็พอ ซึ่งต่อมาหลังจากการชันสูตรศพของฟาโรห์โดยด็อกเตอร์เดอรี่นั้น ได้รายงานว่าพบรอยแผลที่แก้มซ้ายของพระองค์ ซึ่งเรื่องนี้เขาไม่อยากจะฟันธงว่า ลอร์ดคาร์นาวอนอาจจะถูกยุงกัดตอนที่อยู่ในสุสานหรือเปล่า เพราะถ้าใช่ จุดที่เขาโดนยุงกัดนั้นมันก็ตรงกันกับรอยแผลที่แก้มซ้ายของพระองค์ ต่อมาในปีคริสต์ศักราช 1925 เฮนรี่ฟิลด์นักมนุษยวิทยาที่เคยทำงานร่วมกับเจมส์เฮนรี่บรีส ก็ได้เดินทางมาที่สุสานตุตันคามูน เพื่อระลึกถึงมิตรภาพเก่าๆกับคาร์เตอร์ เขาพูดถึงสร้อยข้อมือของฟาโรห์ที่เขานำมันไปมอบให้กับบรูซอินแกรม ซึ่งเป็นเพื่อนอีกคนของคาร์เตอร์ โดยเขาบอกว่า คำสาปมันอาจจะครอบงำอินแกรมอยู่ก็เป็นได้ เพราะหลังจากนั้นมา บ้านของอินแกรมก็ถูกไฟไหม้ และตัวของเขาก็เสียชีวิตไปท่ามกลางกองไฟนั้น จากนั้นไม่นาน สมาชิกในคณะทำงานของฮาวเวิร์ด คาร์เตอร์ก็เริ่มเสียชีวิตไปทีละคนอย่างปริศนา เสียงเล่าลือเริ่มพูดถึงกันหนาหู มั่นใจว่าพวกเขาต้องคำสาปอยู่แน่ๆ โดยตัวของคาร์เตอร์เองก็ต้องทนทุกข์ทรมาน กับการนั่งมองดูเพื่อนๆของเขาค่อยๆล้มตายจากไปเหมือนใบไม้ร่วง และเขาก็ต้องจมอยู่กับความทุกข์จนกระทั่งถึงวันสุดท้ายของชีวิต หลังจากที่ได้ปลดปล่อยคำสาปนี้ออกมา 16 ปี และทั้งหมดนี้ก็คือ เรื่องราวของตำนานคำสาปฟาโรห์ที่ถูกเล่าขานกันมาจนถึงปัจจุบัน เพียงแต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นนั้น มันจะเกิดขึ้นจากคำสาปจริงๆหรือเปล่า ตามประวัติศาสตร์ที่ถูกบันทึกเอาไว้นั้น ฟาโรห์ตุตันคามูน ถือเป็นกษัตริย์พระองค์หนึ่งที่ได้ขึ้นครองราชย์ในช่วงที่มีพระชันษาเยาว์วัย และมีบันทึกพูดถึงนโยบายภายในประเทศด้านการเปลี่ยนแปลงลัทธิบูชาที่พระบิดาของพระองค์เคยสร้างเอาไว้หลายอย่าง จนส่งผลทำให้การค้าระหว่างประเทศต้องตกอยู่ในภาวะวิกฤต ที่ดูแล้วน่าจะเกิดจากความคิดอ่านที่ยังไม่เป็นผู้ใหญ่ ของยุวกษัตริย์วัยเพียง10 ปี หรือแม้แต่ในวันสุดท้ายที่พระองค์ยังมีชีวิตอยู่นั้น ฟาโรห์ตุตันคามูนก็มีอายุเพียง19 ปี ที่เรียกได้ว่ายังมีช่วงชีวิตอยู่ในวัยรุ่น โดยตลอดมามีบันทึกบางฉบับถูกแปลออกมาระบุว่า พระองค์ทรงมีสุขภาพอนามัยไม่ค่อยแข็งแรง และจากการสำรวจมัมมี่พระศพในช่วงนั้นก็ยังพบว่า มีร่องรอยการถูกของแข็งบางอย่าง ทุบทำลายที่บริเวณศีรษะ ซึ่งถ้าทุกอย่างไม่มีอะไรผิดพลาด มันก็สามารถอธิบายได้ว่า ฟาโรห์ตุตันคามูน น่าจะเสียชีวิตโดยฉับพลันด้วยการถูกลอบปลงพระชน ไม่น่าจะได้ทันสั่งเสียใดๆ ซึ่งนั่นก็อาจจะหมายถึงคำสาปด้วยหรือเปล่า แต่เรื่องนี้กลับไม่ได้รับการยืนยัน ว่าเป็นสาเหตุของการสวรรคตที่แท้จริงอยู่ดี เพราะในบางบันทึกก็ได้เล่ารายละเอียดไว้ต่างกัน โดยเขียนอธิบายพระอาการประชวรของพระองค์ว่า ตุตันคามูนนั้นป่วยด้วยโรคมะเร็งในเม็ดเลือดแดง บางตำราก็ถูกตีความว่า พระองค์ทรงมีปัญหาด้านพัฒนาการทางสมองร่วมด้วย บางแห่งก็บอกว่าพระองค์เคยมีอาการของโรคลมชักอย่างรุนแรง ส่งผลทำให้ต้นขาของพระองค์หัก และติดเชื้อจนสวรรคตไป ซึ่งในปัจจุบันเอง ทางนิตยสาร National Geographic ก็พบสมมติฐานใหม่ ว่าพระองค์อาจเสียชีวิตไปด้วยโรคมาลาเรียก็เป็นได้ และด้วยสมมติฐานมากมายเหล่านี้ มันก็ทำให้เราสามารถคาดการณ์ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ ฟาโรห์ตุตันคามูนนั้น ไม่ได้มีชีวิตอยู่ด้วยความปกติสุขสักเท่าไหร่ เพราะพระองค์ต้องทนทุกข์ทรมาน ด้วยอาการเจ็บป่วยบางอย่าง หรืออาจจะหลายอย่าง ที่ในแต่ละอย่างนั้น ก็ยังไม่สามารถหาข้อสรุปร่วมกันได้ว่ามันมีอะไรบ้าง นอกจากข้อสรุปว่า พระองค์คือฟาโรห์ผู้มีสุขภาพอ่อนแอ เต็มไปด้วยโรคภัยไข้เจ็บ และเสียชีวิตไปด้วยสาเหตุบางอย่างที่ไม่สามารถหาข้อสรุปได้ ด้วยพระชนมายุเพียง 19 ชันษาเท่านั้น ซึ่งพอเราทราบข้อมูลสุขภาพของพระองค์กันแบบนี้ ก็ต้องกลับมาดูเรื่องของคำสาปกันต่อ โดยพิจารณาจากจุดเริ่มต้น ของการเสนอข่าวเกี่ยวกับคำสาปตุตันคามูนนี้ ว่ามันมาจากหนังสือพิมพ์ในยุคปี 1920 ซึ่งในยุคนั้นเป็นยุคของการพาดหัวข่าวที่มักจะเน้นจิตวิทยาทำให้ผู้อ่านรู้สึกตื่นเต้นกันจนเกินความเป็นจริง โดยมีบันทึกที่น่าเชื่อถือ ได้พูดถึงเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ที่สมาชิกคณะสำรวจโบราณคดีชุดนี้ต้องประสบ หลังจากการขุดค้นครั้งสำคัญ ทั้งข้อมูลอ้างอิงเกี่ยวกับการตายของสุนัข และนกคานารี ไปจนถึงไฟดับในกรุงไคโร ว่าทั้งหมดนั้นล้วนเป็นข่าวหลอกลวง จากหนังสือพิมพ์ที่ปั้นน้ำเป็นตัวขึ้นมาทั้งสิ้น เรื่องต่อมาก็คือ ลอร์ดคาร์นาวอนที่เคยมีชีวิตอยู่ในช่วงนั้น เขามีสุขภาพค่อนข้างจะอ่อนแออยู่แล้ว ดังนั้นการติดเชื้อโรคปกติอย่างเช่น การถูกยุงตัวใหญ่กัดที่แก้ม ตอนช่วงที่เขากำลังโกนหนวดอยู่หน้ากระจก ซึ่งสถานที่ที่เขาโกนหนวดนั้นจะเป็นห้องน้ำหรือเต็นท์ของคณะทำงานก็ไม่อาจทราบได้ มันก็เลยสามารถส่งผลทำให้เขาติดเชื้อในกระแสเลือด ลามไปจนติดเชื้อในปอดเสียชีวิตไปได้ง่ายๆเช่นกัน และข้อมูลทางสุขภาพเหล่านี้ จึงทำให้เราไม่ควรนำเรื่องของคำสาปมาใช้อธิบายในสาเหตุการตายของเขาเลย ข้อที่ 3 ก็คือ การบอกว่าคำสาปของฟาโรห์ทำให้ฮาวเวิร์ด คาร์เตอร์ต้องทนมีชีวิตอยู่เพื่อมองดูเพื่อนๆตายไปทีละคนนั้น มันก็ดูจะแปลกประหลาดอยู่มาก เพราะถ้าพิจารณากันให้ดีแล้ว มันก็น่าจะอธิบายได้ว่า การที่คาร์เตอร์มีชีวิตต่อไปอย่างยาวนานจนเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งในต่อมน้ำเหลืองเมื่ออายุ 64 ปีนั้น มันคือคำสาปจริงหรือไม่ ซึ่งเรื่องนี้ก็คงต้องรอให้มีผู้เชี่ยวชาญ ด้านคำสาปวิทยามาอธิบายให้เราเข้าใจ ว่าการมีชีวิตอยู่จนถึงวันสุดท้ายแบบนั้น มันคือคำสาปประเภทใดกันแน่ อย่างที่สี่เราก็ต้องมองย้อนกลับไป ดูถึงวิธีการนำเสนอเรื่องราวข่าวสารของหนังสือพิมพ์ในยุคนั้น ที่เรียกได้ว่าในแต่ละแห่งมีการนำเสนอข่าว ไม่ค่อยจะสอดคล้องตรงกันสักเท่าไหร่ ยิ่งในประเด็นของแผ่นหินจารึกคำสาปนั้น ในปัจจุบันกลับไม่มีการพบบันทึกว่ามันเคยมีอยู่จริง ไม่ว่าจะเป็นเอกสารบันทึกของคาร์เตอร์เอง หรือแม้แต่ในเอกสารบันทึกของคณะสำรวจยุคหลังๆ ก็ไม่มีรายงานใดระบุว่าสุสานของฟาโรห์ตุตันคามูนจะมีคำสาปจารึกไว้ที่ใดเลยแม้แต่จุดเดียว แต่พอเรื่องนี้ถูกเปิดเผยขึ้นมา ก็กลับมีกลุ่มคนบางกลุ่ม หาเหตุผลที่ไม่มีหลักฐานสนับสนุนบอกว่า บางทีมันอาจจะถูกลบออกเพื่อไม่ให้ชาวบ้านต้องหวาดกลัว ซึ่งเหตุผลนี้มันก็น่าจะเป็นคำตอบในตัวเองได้แล้วว่า การเขียนจารึกคำสาปนั้น มันไม่เคยเกิดขึ้นจริงมาก่อนแน่ๆ เพราะกษัตริย์ที่ดี ย่อมไม่มีเหตุผลใดๆที่จะต้องสร้างความหวาดกลัว ให้กับประชาชนของตัวเองด้วยคำสาปอย่างแน่นอน ซึ่งจริงๆแล้วก็มีผู้เคยเสนอคำอธิบายในเรื่องของคำสาปไว้ด้วยหลักการและเหตุผลทางวิทยาศาสตร์มาก่อนเช่นกัน โดยคนแรกที่ออกมาอธิบายนั้นก็คือ ดร.แคโรไลน์ สเตนเจอร์ฟิลลิป ซึ่งได้พูดถึงเรื่องนี้ไว้ในปีคริสต์ศักราช 1986 ว่า บางทีเชื้อราที่เกาะอยู่ตามพระศพของฟาโรห์ตุตันคามูน น่าจะเป็นสาเหตุของการตายที่แท้จริง เนื่องจากมีพืชผักผลไม้มากมาย ถูกฝังอยู่ในสุสานร่วมกับพระศพ ก่อนที่ทั้งหมดจะถูกผนึกไว้ในห้องปิดตาย มันก็น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดเชื้อราอันตราย เพราะบ่มอยู่ภายในห้องมาอย่างยาวนานนับพันปีก็เป็นได้ โดยต่อมาข้อนำเสนอเรื่องนี้ก็เป็นที่รู้จักกันในนาม สารพิษภายในสุสาน และเรื่องนี้ก็ได้ถูกเผยแพร่ออกไปพร้อมกับรายงานอย่างเช่น มีการพบเชื้อรา2ชนิดอยู่บนผิวและผ้าของมัมมี่ ได้แก่ Aspergillus niger และ Aspergillus flavus ที่สามารถส่งผลร้ายต่อภูมิต้านทานภายในร่างกายของมนุษย์ ทำให้มีสุขภาพร่างกายอ่อนแอลง และก็มีการพบเชื้อแบคทีเรียอยู่ภายในสุสานอย่างเช่น เชื้อซูโดโมนัสและสเตฟิโลคอคคัส ซึ่งเราก็ไม่ควรจะลืมสารเคมี ที่ถูกใช้ในการดองมัมมี่อย่างพวกสารแอมโมเนียฟอร์มาลดีไฮด์และไฮโดรเจนซัลไฟด์ด้วย ซึ่งวลีคำว่าสารพิษในสุสานนี้ ก็ได้กลายมาเป็นคำอธิบายเกี่ยวกับคำสาปมัมมี่ ที่น่าเชื่อถือที่สุดในยุคนั้นเช่นกัน เพราะพอเราได้ยินสิ่งนี้ในครั้งแรก ก็แทบจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า มันช่างเป็นคำอธิบายที่ใช่เลยจริงๆ แต่ก็คงต้องขอบอกว่า เรื่องของสารพิษในสุสานนี้ มันไม่สามารถนำมาใช้อธิบายถึงสาเหตุการเสียชีวิตไป ของกลุ่มคณะทำงานคาร์เตอร์ได้เลย เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกเขานั้น มันไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับสารพิษที่กล่าวมาทั้งหมดเลยแม้แต่น้อย ซึ่งในรายที่เสียชีวิตเหมือนกับโดนคำสาปจริง ๆ นั้น มีเพียงคนเดียวที่เสียชีวิตหลังจากที่เข้าไปในสุสานถึง 6 เดือน แต่ด้วยเวลาอันยาวนานขนาดนั้น มันก็ไม่น่าจะมีสารพิษชนิดไหน ออกฤทธิ์รุนแรงผกผันกับเวลาที่ผ่านไปได้แน่ๆ อีกปัญหาหนึ่งที่เกี่ยวกับทฤษฎีสารพิษในสุสานนั้นก็คือ มันฟังดูมีเหตุผลมากก็จริง แต่มันกลับไม่เคยเกิดขึ้นในโลกความจริงมาก่อน โดยทาง National Geographic ผู้ผลิตนิตยสาร และรายการสารคดีชั้นนำของโลก ก็ได้เคยเจาะลึกในรายละเอียดของเรื่องนี้เช่นกัน ซึ่งสิ่งที่เขาพบนั้นก็คือ เหล่าผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับอียิปต์วิทยาทุกคน ไม่เคยได้รับผลกระทบจากสารพิษในสุสานมาก่อน พวกเขาไม่เคยเจ็บป่วย และเหล่านักท่องเที่ยวนับพันนับหมื่นคน ที่ได้เดินเข้าออกภายในสุสานในทุกๆวันนั้น ก็ไม่เคยเจ็บป่วยเพราะสารพิษเหล่านี้เลย ส่วนที่คณะทำงานในยุคปัจจุบัน ต้องสวมใส่หน้ากากระหว่างทำงานก็เพราะต้องป้องกันฝุ่น ไม่ใช่เพราะสารเคมี โดยเรื่องนี้ F. The Wolf Miller ศาสตราจารย์ด้านการระบาดวิทยา แห่งมหาวิทยาลัยฮาวายได้เคยกล่าวเอาไว้ว่า ตามปกติแล้ว การทำงานในที่แบบนั้นจะต้องคำนึงถึงสุขอนามัยเป็นอันดับแรก ซึ่งคนที่ทำงานในอียิปต์อย่างลอร์ดคานาวอน น่าจะมีความปลอดภัยอยู่ภายในสุสานมากกว่าการมีชีวิตอยู่บนโลกภายนอกเสียอีก ในปีคริสต์ศักราช 2002 นิตยสาร British Medical ได้เผยแพร่ผลการศึกษาของดร.มาร์ค เนลสัน จากมหาวิทยาลัยโมนาชของประเทศออสเตรเลีย ที่ได้ศึกษาข้อมูลสถิติของกลุ่มคณะทำงานที่ทำงานอยู่ที่นั่น ซึ่งเขามองว่าถ้าช่วงเวลาการตายที่แท้จริงของแต่ละคนมันดูต่อเนื่องอย่างรวดเร็ว มันก็น่าจะยืนยันได้ว่าเขาตายเพราะคำสาปแน่ๆ เพราะหลังจากที่ได้ศึกษาย้อนกลับไป ไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับการรักษา ไปจนถึงยาที่ใช้ดูแลอาการของผู้คนในกลุ่มของคาร์เตอร์ ซึ่งเน้นไปที่เฉพาะคนตะวันตก เพราะเมื่อเทียบกับคนพื้นเมืองแล้ว แต่ละเชื้อชาติจะมีอายุขัยไม่เท่ากัน โดยชาวตะวันตกจำนวน 44 คน มี 25 คนถูกมองว่าเสียชีวิตเพราะคำสาป ซึ่งทั้ง 25 คนนั้นเสียชีวิตไปในช่วงอายุประมาณ 70 ปี แต่ละคนมีชีวิตรอดต่อมา หลังจากเข้าไปในสุสานเฉลี่ยประมาณ 20.8 ปี ส่วนคนที่ไม่ได้ถูกคำสาปก็มีชีวิตอยู่ต่อไปได้เฉลี่ยประมาณ 28.9 ปี ซึ่งเมื่อนำตัวเลขเหล่านี้มาคำนวณเทียบกับค่าเฉลี่ยอายุขัยของมนุษย์ชาวตะวันตกแล้ว สมาชิกส่วนใหญ่ในกลุ่มของคาร์เตอร์ จะมีอายุขัยใกล้เคียงกับชาวตะวันตกทั่วไปถึง 95% นั่นก็หมายความว่าพวกเขาเสียชีวิตกันไปตามปกติ ไม่ได้มีอะไรที่จะดูเหมือนกับว่า พวกเขาจะถูกคำสาปฟาโรห์ตุตันคามูนครอบงำอยู่เลยแม้แต่คนเดียว แต่ถ้าสถิติตัวเลขมันดูน่าปวดหัว ยากเกินกว่าจะทำความเข้าใจ ก็ได้มีกลุ่มผู้คนที่สงสัยในเรื่องนี้จับประเด็นไปที่ผู้เสียชีวิตบางคน ที่เคยเดินทางมายังสุสานหรือเคยเข้ามาช่วยเหลือในการทำงาน ที่มีชีวิตยาวนานด้วยสุขภาพที่แข็งแรง ว่ามันก็มีจำนวนอยู่ไม่ใช่น้อย โดยการศึกษาข้อมูลได้ชี้ให้เห็นว่า มี 58 คนที่เคยเข้าไปในสุสาน โดยมีเพียง 8 คนที่เสียชีวิตภายในรอบ 12 ปี ส่วนที่เหลือกลับยังคงมีชีวิตอยู่ต่อไป รวมถึงฮาวเวิร์ด คาร์เตอร์ ที่เสียชีวิตไปด้วยโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองในปี 1939 ตอนที่เขาอายุได้ 64 ปี และผู้รอดชีวิตคนสุดท้ายนั้นก็คือ นักโบราณคดีชื่อเจโอคินนาแมน ที่เสียชีวิตไปในปีคริสต์ศักราช 1961 หลังจากการเปิดสุสานไปถึง 39 ปีเลยทีเดียว และไม่ว่าคำสาปของฟาโรห์ตุตันคามูนนั้นจะมีจริงหรือไม่ มิติที่ 6 ก็อยากจะให้เรามองไปถึงความพยายาม ของทางเจ้าหน้าที่อียิปต์ในปัจจุบัน ที่กำลังทำทุกวิถีทางในการเดินเรื่องขอคืนสมบัติของประเทศเขา ไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับที่ถูกขุดพบจากสุสานและพีระมิดต่างๆ รวมไปถึงซากมัมมี่จำนวนมาก ที่ถูกชาวตะวันตกลักลอบนำออกไป ไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายในตลาดมืด ไปจนถึงการขนออกไปแบบดื้อๆ คนที่ได้ไปก็นำไปวางประดับไว้ในที่ต่างๆ ทั้งเก็บไว้เป็นสมบัติส่วนตัว หรือนำไปตั้งแสดงไว้ในพิพิธภัณฑ์ ว่าสิ่งเหล่านี้ก็คือสมบัติของชาวอียิปต์ที่ควรจะกลับมายังบ้านเกิดกันได้แล้ว ดังนั้นการที่พวกเขาสร้างกระแสคำสาปฟาโรห์ขึ้นมา มันก็อาจจะเป็นหนึ่งในความพยายามของเขา ซึ่งพวกเราที่อยู่ในฐานะของผู้รับทราบ ก็ควรจะเข้าใจในหัวอกของชาวอียิปต์กันด้วย เพราะของของใครๆก็ต้องหวง คนอื่นจงอย่าได้คิดล่วงเกิน เก็บเอาไปเป็นของของตัวเองเลยจะดีเป็นที่สุด หลังจากจบรายการแล้ว อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และทิ้งคอมเมนต์กันไว้ด้วยนะครับ ยังมีเรื่องราวต่างๆอีกมากมายรอคุณอยู่ สำหรับวันนี้ สวัสดี